ขายหมดไปเนาะครับนี่ ขายไป
ยังเลยจ้า
ที่แม่ลูกลูกแม่ย่างดีตัวนี่
แม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกลูกก็มี ลูกกับตัวแม่แม่กับตัวแม่ แม่สูงร้อยสามสิบสามบวกลบอยู่เลยเนาะ
จ้า
ควายลูกแรกควายลูกแรกครับ แม่ลูกลูกตัวแม่ นะครับแม่สูงร้อยสามสิบสามนี่แหละครับบวกลบควายลูกแรก แม่โคมนี่ยักบาทครับนี่
หนึ่งหมื่นเก้าพัน
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทแม่ลูกลูกแม่เนี่ยโคมนี่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
ได้
นั่น
จะลูกมัน
โคมนี้ด้วยครับนี่
ซ้ำกันด้วยกัน
โคมนี่กับหนึ่งหมื่น
เก้าพันบาท
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทลูกแม่คือกัน ตัวนี้ลูกผู้หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทลูกผู้นะครับ ลูกผู้หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ โตแม่ลูกลูกผู้หนึ่งหมื่นเก้าพัน แม่ลูกลูกแม่ เล่ากับหนึ่งหมื่นเก้าพันคือกันหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทคือกัน ต่อรองเอานะครับ ต่อรองเอา เอาฝากฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก
แปดหกเก้าหนึ่ง
แปดหกเก้าหนึ่งเอาโชคโชคกันหมานนะครับเด้อ คมละหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเราห้องไว้นะครับ